เอาเจ้าสินั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นี่หวา บ่ไปไฮ่ไปนาบ่
เอ้า ไปเฮ็ดหยังนา
เอ้า ข้าวหม่องใดมันบ่เกิดก็ไปซามตั๊ว สิมาเล่นโทรศัพท์อยู่นี่มันสิได้กินบ่ข้าว
เอ้า เอาจั่งซี้ซะเฒ่า เฮามาตกลงกันซะ มาตกลงกันซะ ซ้ำๆ บ่ทันได้เกี่ยว ซ้ำๆ บ่ทันได้อันนี้ เฮามาตกลงกันซะ ให้มันแล้วซะมื้อนี้เนาะ
ตกลงว่าจั่งใดบัด
เจ้าเป็นผู้เฮ็ด เจ้าเป็นผู้เฮ็ดนาข้อย ลงทุน ค่าปุ๋ย ค่าหว่าน ค่าเกี่ยว ค่าไถ ค่าหยัง เจ้าลงทุน เจ้าเป็นผู้เฮ็ดเบิด ข้อยเป็นเจ้าของนา นามันเป็นชื่อข้อย ข้อยเป็นเจ้าของนา เจ้าเป็นผู้ลงทุน เจ้าเป็นผู้เฮ็ดเบิดซุอันซุอย่าง เฮ็ดได้แล้วก็มาแบ่ง ส่วนแบ่งส่วนค่าใช้จ่ายเจ้าไปเบิด แต่ว่าข้าวเป็นข้าวข้อย ฮอดยามเกี่ยวแล้ว ฮอดยามเกี่ยวแล้วข้อยสิเป็นผู้เอาไปขาย เจ้าโอเคบ่เฒ่า
ว้าย
เจ้าโอเคบ่
เว้านี่สิบ่จับบ่บายหยังซอยได้ตัวนี้
เอ้า นาข้อยแหม มันเป็นนาข้อยแหม เจ้าเป็นผู้เฮ็ดแหม
ข้อยเป็นผู้เฮ็ด
แม่น ข้อยให้เจ้าเป็นผู้เฮ็ดแหม มันเป็นนาข้อย ชื่อข้อยแหม ใบนาข้อยแหม นาข้อยเด้หั่นน่ะ ข้อยให้เจ้าเฮ็ด เจ้าตกลงบ่ คันเจ้าบ่ตกลง ปีหน้าเจ้าบ่ได้เฮ็ดเด้พ่อใหญ่ ปีหน้าเจ้าบ่ได้เฮ็ดเด้เฒ่า คันเจ้าบ่ตกลงหั่นน่ะ
เฮ็ดคันตัว
โอเคเด้อ เจ้าเป็นผู้เฮ็ด แต่ว่าฮอดยามมื้อนี้มา สรุปแล้วค่าใช้จ่ายเท่าใดเจ้าเป็นผู้รับ แต่ว่าข้าวน่ะเป็นข้าวข้อย ข้อยสิเป็นผู้เอาไปขาย
ว้าย
เออ เจ้าบ่ตกลงนั่น เจ้าบ่ได้เฮ็ดที่ปีหน้า โอเคแล้วเนาะ ไปหาแนวกินก่อนเด้อ
เฮ็ดเอาตัว มาก็มาเพิ่นเนาะ เพิ่นเฮ็ดมันดีปานใดแล้ว ซ่างมันเถาะ พวกเราก็ไปเฮ็ดก่อน โอ้ เฮ็ดก็สิบ่แล้วดอก